ไลฟ์แล้วนะ แต่ยังไม่เห็นมีใครเข้ามาอ่ะอัครเดชมาคนที่หนึ่งเลยค่ะ น้องอัครเดชบอลลูน My Have Challenge เชอรี่เชอรี่ แล้วก็โอ้คราวนี้ไม่ทันแล้วค่ะ <laughs> ขึ้นขึ้นเร็วมาก สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยังอยู่ที่ทัสคานีนะคะ เมืองมอนติเคียโล ทัสคานีอิตาลีนะคะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนอ่ะ ไม่แดดไม่ร้อนเย็นหนาวเย็นมากวันนี้ แต่ป๊าใส่ขาสั้นทำไมคะป๊า
เตียงหมด
<laughs> นี่เรายังคงอยู่ที่บ้านพักของป้ามาเรียน่ารักมาก บ้านน่ารัก ไอ้ม่วงๆนี้อะไร อ๋อ ตอนแรกนึกว่ากองผ้าอะไร เฮ้ย ดอกไม้นี่ โอ้ยแม่พามาดูดอกไม้สวยจังเลย ดูสิอ่าตอนนี้กี่โมงคะ เช้ากว่าเมืองไทยห้าชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ
สิบโมงค่ะ
เหนื่อยเลยเหรอคะป๊า เล่นวิ่งไล่จับกับลูก วันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัว
เร็วมา
ภาพไม่ชัดเหรอคะ ท้องฟ้าขมุกขมัว อากาศหนาวเย็น นี่บ้านที่เราอยู่อันนี้มีกุหลาบ อืม ทันค่ะ เนี่ย หน้าบ้านก็อากาศดี เอ้ย บรรยากาศดีมาก เดินมานิดนึง ส่องไปก็จะเห็นทุ่งทัสคานี ตรงนู้นเห็นไหมคะ ทุ่งหญ้า ไกลๆ เล่นค่ะเล่น อ่า พร้อมยัง น้องๆมากันเยอะแล้วป๊า ป๊าป๊าจิ๋ว พร้อมเล่นยังคะ มากันเยอะแล้วแล้ว ทุกคนพร้อมยังคะ ภาพไม่ค่อยชัดหรอ ที่เนี่ยเน็ตมันอาจจะอ่อนนิดนึงนะคะ มันอยู่ชนบท
เหนื่อยพักก่อน
เหนื่อยพักอ่าคำใบ้แรกอยู่ที่ไหนคะ
เด็กจิ๋วมาเล่นเหรอ
อ่าป๊าหอบแห้งเล่นในบ้านเหรอป๊า
อ๋อ
เอาแดดออกอีกแล้วเมื่อกี้แดด
ทำใบแรกอยู่ที่แคมูลค่ะ
อ่าอยู่ที่แม่เหรอ
ภาพไม่ชัด
อ่ะ อะไรเนี่ยอ่านเลยค่ะ
อ่านเลยค่ะอ่านเลยค่ะ
ฉันน่ะ
ไม่ชัด
ฉันไม่ออก
ไม่เป็นไร
ฉันหน้าแบนแต่มีแฟนรัก เด็กๆรู้จักรักฉันทุกคน
เฮ้ยให้น้องๆคิด
ฉันหน้าแบนแต่มีแฟนรัก เด็กๆรู้จักรักฉันทุกคนน้องพิมพ์
ให้เด็กจิ๋วทายเอ้ย
ไหนว่าน้องพิมพ์
โยโกะ
ไหนว่าน้องพิมพ์
เด็กจิ๋วหน้าแบนเนาะ
แบนไหมก็แบนแบนนะแม่แม่แม่หน้าแบน
จาน
จานอะไรอ่ะ แฟนรักไงอ่ะเดี๋ยวที่ตาปิดก่อนแค่ก่อน
ป๊าป๊าหายใจแรงไปไหม <laughs> แรงสิคะวิ่ง
หมีหมี
หมีหมีหน้าแบนเหรอคะ
หมีนะแบน
อ้าวหายไปหมดแล้วค่ะเอามาแล้ว โทรศัพท์ พัดลม
ที่นี่ไม่มีพัดลม
จาน โอ้ยเหนื่อยทีวี
ใช้พิมพ์ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
มิกกี้เมาส์
อ่านใหม่สิคะแคมูลพัดลมพัดลม
ฉันหน้าแบนแต่มีแฟนรัก เด็กๆรู้จัก
กระจก
รักฉันทุกคน
รักฉันทุกคน
เด็กรัก ต้องเป็นตัวการ์ตูน
ป้าป๊าหอบดังมาก
ต้องเป็นตัวการ์ตูนแน่เลย
เก้าอี้กระจกดอกไม้ พัดลมยังไม่ถูกครับ
เด็กๆรู้จักรักฉันทุกคนเป็นตัวการ์ตูนไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ยากแล้วสิ
แบน
น้องพิมพ์
เขาเป็น
อ๋อ
พัดลมไหนน้องๆทายสิคะ
iPad iPad
แม่น้องๆทายเหรอฮะ
ไม่รู้ก็แม่ไทยด้วยสิ
iPad ถูกต้องคะ
เย้ เพราะว่ามัน่แบนๆ แล้วใครๆก็ชอบดู
ใช่
iPad เมื่อกี้พิมพ์ใช้อยู่นี่
iPad อยู่ไหนคะเด็กจิ๋ว
iPad อยู่ไหน
iPad ถูกค่ะ iPad ค่ะ
เราจะถือใช้อยู่จะทำได้ยังไง
เอาถอดรองเท้าก่อนค่ะ
อ๋อรู้แล้วที่ป้าเมื่อกี้ไปแอบเปิดใช่ไหม
ใช่
ไหน iPad
นี่เข้ามาในบ้านแล้วครับ iPad ถูกต้องครับ
นี่ iPad
ค้างหายค้างยังครับ
ปิดไม่งั้นมันจะเปิดการ์ตูน
เจอไหม iPad ถูกครับ
ฉันคือใครแสนใจดี
อ่านไม่ออกละ
ลายมือป้า ฉันคือใครแสนใจดี พลีชีพให้คนกิน ทุกเช้าจะได้ยินเสียงฉัน
ง่ายๆให้น้องๆทาย
ง่ายมากเลย คุณแม่รู้ละ
เด็กจิ๋วให้เด็กจิ๋วทายต้องให้เด็กจิ๋วทาย
อ่ะให้เด็กๆทายให้เด็กๆทาย
ไก่
เด็กๆทายว่าไก่น้องๆนะคะ น้องๆอาจจะไม่ชัด ฉัน อ่ะป้าอ่าน ฉันแม่อ่าน ฉันคือใครแสนใจดี พลีชีพให้คนกิน ทุกเช้าจะได้ยินเสียงฉัน
ไก่ถูกต้องค่ะ
เย้
บ้านเนี้ยมีไก่เยอะเลย เพราะว่าป้าจะมี
มาก
เหมือนเขาชอบไก่หรือไงคะ
รูป ใช่ แขวนรูปไก่
หรือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้หรือไงคะ
แล้วก็นี่ มีไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่อะไรไม่รู้ที่พื้น อุ้ย อ๋อ เป็นไก่ไอ้นี่ ไก่กระสอบเขาเรียกอะไรอ่ะ บีนแบ็กเหรอ ไก่ที่มีหนักๆอ่ะ
ประดับอ่ะ
แล้วก็มีไก่อันนี้อีก อ่า อันนี้ไก่เป็นปูเอ้ยอย่าเขย่าเดี๋ยวไก่ป้าแตก
ไก่ไก่ถูกต้องครับไก่อ่า
นี่รู้พี่ไก่บนนู้นอีกนะป้าเห็นไหมไก่ป้าเยอะมาก
เออใช่เหยือกไก่
นี่ยังเปิดฮีเตอร์อยู่นี่ร้อนเลย
แล้วป้าชื่อไก่หรือเปล่าภาพไม่ชัดผมขอโทษด้วยครับ
ป้าชื่อมาเรียนะ ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
โอเค
ไก่ไก่
ฉันถูกถีบ
เดี๋ยวมันมืดอะเปิดเปิดประตูก่อนได้ไหมมันมืดตื้อๆแล้วบ้านเนี้ย
ฉันถูกถีบ ฉันถูกถีบ
ฉันถูกถีบหมุนไปหมุนมาเย็บเสื้อผ้าให้ทุกๆคนรู้เลยฉันถูกถีบหมุนไปหมุนมาเย็บเสื้อผ้าให้ทุกๆคน เด็กอาจจะงงเด็กจิ๋วจะไม่รู้เพราะว่าที่บ้านไม่มี
อันนี้เด็กจิ๋วไม่รู้ อ่าให้น้องๆตอบสิคะ
ถีบแล้วเย็บเสื้อง่ายมากเลย แม่รู้แล้วว่าป้านี่ง่ายนี่
จากเย็บผ้าถูกต้องค่ะ
ต้องค่ะแต่
มีหลายคนบอกจากเย็บผ้า
อาจจะงงว่าจากเย็บผ้าแล้วมีอยู่ในบ้านป้า
จาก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 เย็บผ้า
มีแล้วบ้านป้าเนี่ยจากเย็บผ้ามาเป็นที่วางทีวี แล้วมันยี่ห้อซิงเกอร์
เออ
ซิงเกอร์นี่มันเป็นยี่ห้ออินเตอร์เหรอป๊าป๊า
ไม่รู้นะ
เรานึกว่าเป็นยี่ห้อของไทยซะอีกใครรู้บ้างซิงเกอร์
ใช่ แม้แต่เขานิยมเอามาทำเป็นโต๊ะเหมือนเมืองไทยเลยใช่ไหม่
ใช
เมืองไทยก็นิยมมาจากมาทำเป็นโต๊ะกัน
นี่
จากเย็บผ้าถูกต้องครับ
อ่า จากเย็บผ้าอ่าหูยาวปีดเลยลูก
ป๊าป๊าอ่านไม่ทันไม่ทันมันขึ้นเร็วมากครับ
ฉันบินอยู่บนฟ้า แต่
คนจับฉันมา
คนจับฉันมา ใช้งานใน
ให้ใครมาอ่านนะ
ลายมือ ฉันบินอยู่บนฟ้า แต่คนจับฉันมาใช้งานในห้องครัวฉันกลัวจนต้องกรี๊ดเสียงดังๆอันนี้รู้ละแม่รู้
นี่น้องๆทางเด็กจิ๋วรู้ไหมคะ
รู้ไหม ฉันบินอยู่บนฟ้า
นกนกไม่ใช่ครับ
อะไรที่อยู่ใน
ไม่ใช่นก
ในครัวแล้วมันร้องเสียงดัง
กาต้มน้ำถูกต้องค่ะ
ปัง
อ่านชื่อไม่ทันนะคะน้องๆ
นี่ไง กาต้มน้ำ
แล้วมันมีหนูบนฟ้า
กา
กาไงกามันเป็นคำพ้องเสียงลูกกาต้มน้ำกับอีกา
แล้วก็ เด็กจิ๋วอาจจะไม่รู้ว่าการการเมืองนอกเนี่ยเขาจะร้องนะคะ
เนี่ยเวลาต้มเสร็จใช่ไหมมันจะร้องวีดอย่างเงี้ยลูก
ทั่วโลกเป็นแบบนี้หมดยกเว้นเมืองไทยเนาะ
เมืองไทยก็มีนะกาต้มน้ำที่ร้องวีดแต่บ้านเราไม่ได้ใช้ไงคะ
เอาละค่ะ
อ่ะ
กาต้มน้ำถูกต้องค่ะ
ฉันทำหุ่นยนต์แต่ ฉันทำหุ่นยนต์
ให้
ให้คนเล่นแต่สุดท้ายคนมา
ปีน
ปีนฉันเล่น
ในแคมูลอ่านสิคะไม่เข้าใจ
ฉันทำหุ่นยนต์ให้คนเล่นมากมายแต่สุดท้ายคนมาปีนฉันเล่นโหอันนี้ no idea เลยอะ
โอ้โห ภาพไม่ชัด
ยากเลยอะ
กาต้มน้ำ
การต้มน้ำเมื่อกี้
เอาน้ำผ่านไปแล้วครับ หมีหมีไม่ใช่ครับน้องพิมพ์
ใครทำหุ่นยนต์ให้ฉันเล่นให้คนเล่นมากมายแล้วสุดท้ายคนมา
บันไดสักน้องอะไรสกุชชี่อะไรสักอย่างครับน้องตอบบันไดครับทำไมถึงบันไดครับ
บันไดเหรอเฮ้ย เก่งเก่งเก่งก็บันไดกันดั้มไงบริษัทบันได
ใช่ครับ
อุ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะแม่นี่หนึ่งนึกไม่ออกเลยน้องอะไรน้องอะไรคะ
โอ้ยน้องเก่งมากสกุชชี่ซัมติงอ่านไม่ทันครับขอโทษด้วยนะครับ
บันไดเหรอแล้วบันไดอยู่ตรงไหนของบันไดอะคะป๊าป๊า
บันไดต้องนับนอกบ้านครับ
บันไดออกไปบันไดก่อน
บันไดบันได
ใส่รองเท้ากันขึ้นละ
<laughs> บันไดถูกต้องครับ
บันไดเหรอ
เก่งมากเลยน้องๆเก่งมากเลยครับภาพไม่ชัด
โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะถ้าไม่รู้จักบันไดค่ะ
เออบันไดเป็นบริษัทที่ทำหุ่นยนต์
ของญี่ปุ่น
กันดั้ม
โมเดลต่างๆ อยู่ใต้นี้เหรอป๊า
ภาพไม่ชัดไม่ใช่ค่ะไม่ใช่บันไดนั้นค่ะ
มันมีหลายบันไดมากเลยนี่บ้านเนี้ย
ลองหาดูสิคะ บันไดบันไดถูกต้อง
อันนี้นี่นี่น้องพิม
สูงมากอ่ะ
อ๋อบันไดเนี่ยเหรอ
ปีนี้ค่ะ ปีนี้ค่ะ
เอาล่วงล่วงไปแล้วลูก เอาบันไดไม้
อืม
เดี๋ยวยิ้วน่าเกลียด
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
อ๋อมันเลอะถุงป้าเลอะอะไรเลยนี่ นี่
ขี้นกเหรอฮะ
ไม่รู้ว่าดำๆฉันเกิดมานานกว่าใครช่วยส่องไฟให้คนมองเห็น
ภาพไม่ชัดขอโทษด้วยครับ หุย
ไฟฉาย
ไม่ใช่อ่ะ
ให้น้องๆถ่ายไฟฉายไม่ใช่ครับ
ฉันเกิดมานานกว่าใครช่วยส่องไฟส่องไฟด้วยเหรอให้คนมองเห็น
อืม
ช่วยส่องไฟพระอาทิตย์ไปซ่อนไว้บนพระอาทิตย์
ผี
บันไดเต่าโคมไฟ
ผี
โคมไฟไม่ใช่
ผี
ตะเกียงค่ะ น้องเบลบาเดอร์ ตะเกียงค่ะ
แล้วมันเกิดมานานก่อนใครคืออะไรอ่ะ
ก็ก่อนไฟฉายไงฮะ
ตะเกียงอยู่ไหน
ตะเกียงถูกต้องค่ะ
โอ้โหยังไม่ทันคิดเลยอ่ะ
เก่งมากค่ะ เร็วมาก เร็วมาก เร็วกว่าแคมูลอีกค่ะ
นี่ตะเกียงอยู่นี่ค่ะ
ตะเกียงถูกต้องค่ะ
นี่เราอะไรไปซ่อนคะ
ของรักของสำคัญของป๊าป๊าเองค่ะ
แบบ ชอบ อ่ะ
โยนใช่ไหมคะ
โดนเขาโดน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วค่ะ เรียกหนุนหน่อย เรียกอ่านไม่ทันครับตะเกียง
ตากแดดตากฝนก็ทนได้แต่คนใจร้ายชอบเอาลูกฉันไปเดี๋ยวนะตากแดดตากฝนก็ทนได้แต่คนใจร้ายชอบเอาลูกฉันไป
เออน้องๆช่วยทายสิคะ
อย่าเหยียบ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 
เหยียบอะไรคะเหยียบอะไรคะ
เหยียบกระถางค่ะ
อะไรดีคะ มด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร่ม ร่ม
ร่มลูกล่มเหรอไม่ใช่นะ
มีแต่คนบอกร่มกันครับ ต้นไม้ ต้นไม้
เก้าอี้
กระถาง ร่มมีลูกด้วยครับ ต้นไม้
ลูกไม้เหรอ
ต้นไม้
ต้นไม้ไม่ใช่เหรอต้นไม้มันเยอะจะไปซ่อนยังไงอะคะ
อืม
เอออยู่นอกบ้านในบ้านอะ
นอกบ้านครับ ต้นไม้ ต้นไม้ถูกแล้วครับ แต่ต้นอะไรเอ่ยที่มีลูก เออ
ต้นอะไร
สากกระเบือไม่ใช่ครับ จิงโจ้ จิงโจ้ <laughs> มีคนชอบขโมยลูกจิงโจ้ไง แม่กุญแจหญ้า
ลง ลงดิ
ผลไม้ ดอกไม้จิงโจ้
ลูกแอปเปิ้ลเหรอลูกส้ม
นี่ค่ะ ที่แถวนี้ปลูกกันเยอะๆค่ะ
ลูกสน
องุ่น
ต้นแอปเปิลไม่ใช่ครับ
องุ่นค่ะ
ลูกสน
ไม่ใช่องุ่นครับ
ต้นสน ต้นสน
องุ่น
ต้นสน
องุ่น
ต้นสนคนเอาลูกไปทำอะไรครับ
เอาไปประดับ
ต้นลำไย
ต้นลำไยที่นี่มีต้นลำไย
ไม่ใช่ต้นสนครับ ที่ที่นี่ปลูกกันเยอะๆเลยครับ แถวนี้ปลูกกันเยอะๆเลยครับ
คือต้นสนต้นไม้ต้นเมเปิ้ล
ต้นอะไรเอ่ย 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 มะม่วง ไม่ใช่แถวนี้ไม่มีมะม่วงเลยครับ
อันนี้ต้นชื่ออะไรปารู้จักชื่อมันเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรเอ่ย ต้นอะไรเอ่ย หลอดไฟ ต้นมะม่วงไม่
ต้นมะกอกเหรอ
ต้นมะกอก ถูกต้นครับ
ต้นมะกอก olive olive เพราะว่าคนเอาลูก olive ไปทำน้ำมันมะกอกเพราะแถวนี้ปลูกกันเยอะมากเลย olive อ่ะพาไปดู
อ่าแคมูลพาน้องไปดู olive หน่อยค่ะ
นี่พา ออกนอกบริเวณไปเลยเหรอ
อ่านี่ค่ะแคมูลพาน้องไปดู olive หน่อยค่ะ
อ่าแล้วป้าไม่ไปเหรอคะ
ไปค่ะ
อ่า อ่าเดี๋ยวคุณแม่จะพาไปดูต้นโอลีฟนะคะ
ถ่ายไม่ทันครับ
ไม่ใช่ต้นพลูนต้นมะกอกนี่ ต้นนี้นะคะเขาคือเรียกว่าต้นมะกอก ที่เราเคยเห็นลูกมะกอกเอ่อเป็นลูกลีลีสีเขียวๆ
คือสำคัญมากสำหรับแถวนี้ครับเขาเขาใช้กัน
คือคนที่นี่อาหารอิตาลีเนี่ยนะคะ อาหารอิตาเลียนเนี่ย มะกอกเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นส่วนประกอบสำคัญมากใช่ไหมอ่า อันนี้ลูกต้นนี้มีลูกไหมป้าเล็งดูสิ
เก็บไปหาสิคะ
จะอยู่
ลูกเหมือนเขาจะเอาบันไดปีนมันต้องอยู่สูงว่าคะแคมูลเห็นเขาบันไดปีน
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนหน้าบ้านญาติคุณแม่ที่อเมริกาเขาก็ปลูกนะต้นมะกอก
ในเกี่ยวปีนบันไดสิคะไปหาสมบัติให้ป้าหน่อย
เนี่ยใบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะออกลูกมาตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีลูก มีตรงไหนมีลูกมาจะให้น้องๆดู มีไหมป้าป้า
เจอสมบัติยังคะเด็กจิ๋ว
อ๋อเจอสมบัติแล้วค่ะ คืออะไรคะ ซอสมะเขือเทศ
แมคโดนัลด์
ซอสมะเขือเทศนะคะ เป็นสมบัติล้ำค่าของป๊าป๊าถ้าป๊าป๊าขาดไปป๊าป๊าจะกิน จะกินไม่อร่อยค่ะ กินอาหารไม่อร่อย
แถวนี้เขาไม่ค่อยมีกันนะคะ
อ่า
ต้องไปซื้อพกเอาไว้เลยค่ะ
อ้ ย
ใช่ เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีให้ <laughs>
อย่างเมื่อวานแบบว่าไปหาแบบว่า
เขาไปคุยในร้านมากว่าจะไปเจอมาเป็นซองๆใช่ไหมคะ
ที่แผ่นดินมาเจอ หาลูกให้
ไหนดูซิต้นมะกอกมีลูกไหมต้นนู้นก็มีนะ เดี๋ยวไปดูต้นนู้นซิ คือแถวนี้มีเยอะ แล้วเมื่อวานที่คุณแม่ไปขับรถเที่ยวรอบๆบริเวณเนี้ย ก็จะเจอสวนมะกอกเยอะเห็นไหมตรงนู้นก็มีเป็นทิวเลย ตรงนี้เป็นทิวเลย เหมือนตอนนี้ไม่ใช่ฤดูมันออกหรือเปล่า เพราะว่าที่เมื่อวานน่ะ เราไปที่ ที่ข้างทางแล้วมีสวนใหญ่ๆอ่ะ ก็ไม่มีลูกนะคะ
น่าจะเป็นตรงนี้ค่ะบนเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ตอนนี้ ใช่เนี่ยเหมือนมันกำลังเพิ่งแตกยอดเนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องออกมาเป็นลูก แต่ตอนนี้ไม่มีลูก ลูกมะกอกรู้จักใช่ไหมคะ เขียวๆประมาณเท่านี้ลีลี เขาไปทำน้ำมันมะกอก
โอลิฟโอลิฟ
หรือโอลีฟนั่นเอง อู้ bad connection แล้วอ่ะ
นี่นี่ดูวิวก่อนค่ะครับมูล
อ่า นี่วิวหน้าบ้าน นี่เราเดินออกมาปุ๊บ ก็จะเจอวิวนี้เลย
ไปมาไม่ทัน
วันนี้จะต้องจากวิวนี้ไปแล้วนะป๊าป๊า วันนี้เราจะไปที่หอเอนพิซซ่ากันค่ะ
ไปกินพิซซ่า
ไม่ใช่ หอเอนพิซซ่า อ่า เดี๋ยววันนี้จะไปหอเอนพิซซ่าเล่นจบแล้วค่ะ มาไม่ทัน
อันนี้ใครเห็นสมบัติทำล้ำค่าป่ะคะ
สมบัติล้ำค่าเป็นซอสมะเขือเทศพกติดตัวไว้ นี่วิวหน้าบ้านเลยนะ แบบคือที่นี่แบบมีความสุขมากวันนี้อากาศดี แต่ว่าฟ้าคืออากาศดีทุกวันแหละ เมื่อวานอากาศดีแบบวันก่อนอากาศดีแบบแดดแรงๆ เมื่อวานแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันหนาวๆ วันนี้ก็แบบ เมฆเยอะ <laughs> ยังไงดี โอเค อ่า นี่นะคะ คนแถวนี้เขาก็อยู่กันนะ มีความสุขจริงๆ เงียบๆ สงบๆ ที่จอดรถ อ่ะ โอเค พาไปดูที่จอดรถ อันนี้บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านพักอยู่ตรงนี้ เราเดินออกมาเมื่อกี้นี้ แล้วตรงนี้เป็นที่จอดรถ ที่จอดรถเนี่ยที่เนี่ยแคบสุดฤทธิ์ อ่ะ ดูวิวไปก่อน แคบมากอะค่ะ เพราะว่าขออีกตาได้ไหม เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แล้วค่ะ เจอของแล้ว แล้วป๊าป๊าเขาคิดไว้แค่นี้ค่ะ เขาใช้เวลาในการคิดนานเหมือนกันเนาะ ที่จอดรถที่นี่แคบ รถที่นี่เขาก็จะนิยมใช้คันเล็กๆ ถนนหนทางที่นี่ก็แคบ
ขนาดรถกระบะยังเป็น
เบียดกันนี่ไม่รู้จะยังไงดีเลยถนนน่ะเนาะใช่ไหม
รถกระบะคันแบบเนี้ยเท่ากับตุ๊กๆอะ
อืม เนี่ยที่จอดรถ อันนี้คือรถที่เราเช่ามา เป็นซีตรอง นี่ที่จอดรถบ้านป้า เข้าได้พอดีเป๊ะ เนี่ยนะคะ ทางก็จะเป็นแบบนี้
บ้านเขาสวยงามนะมีแบบนี้
อ่า บ้านป้าสวยงาม อ่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับเข้าไปทางนี้
คือบ้านแถวนี้ไม่ว่าจะเหมือนแวบๆเห็นอะสร้างใหม่ไงก็ตามเขาจะต้องสร้างให้เก่าทันที
<laughs> ไม่ใช่เขาเป็นแนวเขาง่าย ก็คือเขาจะต้องใช้อิฐ อิฐหินดิน เอ้ย อิฐ อิฐ เขาเรียกใช้หินต่อกันอย่างเงี้ย ใช่ไหม เขาก็จะเป็นสีนี้คุมโทน คุมโทนให้มันเป็นออกสีเหลืองเหลืองส้มๆอย่างเงี้ยใช่ไหมป้าป๊า ก็จะออกแนวนี้เขาเรียกว่าแนว
นี่คือทำไมอาร์ติโชกเหรอฮะ
เฮ้ยอะไรไม่ใช่ ต้นอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันออกขึ้นมาที่หินเลยเหรอ
อืม
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ สวยจังเลย อย่าเหยียบโดนนะลูก ไม่เอาไม่เอาลงค่ะ เนี่ยไปดูกำแพงบ้านคุณป้าดีกว่า อ่า เผยแพร่อีกทีกี่โมงบอกไม่ได้ อันนี้แล้วแต่สถานการณ์เลย เพราะว่าเราเดินทางไปเรื่อยๆใช่ไหม
อยากจะดูพิซซ่ากันไหมคะ
เอออยากดูหอเอ็นปิซ่าไหม แต่ว่าถ้าอยากดูหอเอ็นปิซ่าเนี่ย จะต้องดึกอ่ะสิ
ห้าทุ่มฮะ
เพราะว่าเราน่าจะไปถึงประมาณบ่ายๆ นี่แดดออกอีกแล้ว ดูสิเมื่อกี้ ดูสิเมื่อกี้ที่แม่ให้ดูฟ้าดำใช่ไหม ฟ้าขาวดำ ตอนนี้เป็นฟ้าฟ้าละ
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากตรงนี้
อากาศเปลี่ยนเร็วมาก ใช่ อยากดู ถ้าอยากดูหอเอ็นปิซ่ามันจะดึกค่ะ แล้วพรุ่งนี้มีใครต้องตื่นเช้าหรือเปล่า
นี่โต๊ะกินข้าวแบบ outdoor ค่ะ
ได้ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่พามาดูกำแพงบ้านคุณป้าก่อนเป็นหิน เป็นหินอย่างนี้เลย โต๊ะกินข้าว เก้าอี้คุณป้าค่อนข้างเลอะนะ เพราะเมื่อวานฝนมันตกป๊าป๊า เก้าอี้เลอะไปละ ก้นเลอะไปละ <laughs> ตอน
คนที่นี่ทหารไม่เลย
ตอนนี้คุณป้ากลับไปแล้วนะ บ้านคุณป้าจะอยู่ในเมืองเก่าด้านบน ด้านบนนู้นจะเป็นเมืองเก่า อ่า
โหนี่เขายกให้เราเลยเขาอยากอยากจะไปเมื่อไหร่ก็ตามใจ
เอ่อเขาบอกว่า อยู่จะอยู่กี่โมง จะกลับกี่โมงก็ได้ ไอไปแล้วนะ บ๊ายบาย จ่ายตังค์เรียบร้อย ป้าก็ say goodbye หายไปแล้ว อ้าว พวก connection น้องๆหายไปหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
โอเคถ้าเกิดคุณแม่ไปถึงปีหอเอ็นปิซ่าแล้วไลฟ์ได้จะไลฟ์ให้ดูนะ นะคะ ตอนนี้ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ต้องเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อนดีไหมป๊าป๊า
บ๊ายบายเดี๋ยวจะบ๊ายบายเพื่อนๆนะคะ
อ่าโอเคสนุกไหมคะ เดี๋ยวพาเที่ยวหอเอ็นปิซ่านะ ถ้าเป็นไปได้
ซ่อนแอบในหอเอ็นปิซ่าไหมครับ
โอ้ไม่ได้ค่ะ <laughs> อ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูก
บ๊ายบายเดี๋ยวจะไลฟ์ให้
น้องมิมทำอะไรอ่ะ
เช็ดโต๊ะ
ดูนะคะ
เช็ดโต๊ะ แล้วเสื้อเลอะไหมคะ หงายมาดูซิดำยัง
เดี๋ยวนะคะ
เลอะแล้วค่ะ <laughs> ไม่ต้องเช็ดให้คุณป้าลูก
นี่
มันเป็นดอกไม้
แคมูลเมื่อวานเราทำครัวกันนะทำอาหารกินกันนะ
อ่า ใช
อืม่
มีแมวนั่งนั่งจ้องอยู่หน้าบ้าน
อืม นี่ดูกุหลาบดูกุหลาบ เดี๋ยวบายบายแล้วไม่ไปสักที
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
กุหลาบสวยมาก อ่า กุหลาบคุณป้า
ของปลอมนะแข็ง
ของจริง นี่ดอกเบ้อเร่อเลยดูสิ
สวยจุงเลย
อืม
บ๊ายบาย
สวยจุงเลย บ๊ายบาย ไปกับวิวบ้านคุณป้านะคะ แมวไม่อยู่ค่ะ ถ้าแมวอยู่จะถ่ายแมวให้ดู แมวอยู่ไหมลูก
ไม่อยู่
ไม่อยู่ โอเค
อาหารแมวถึงจะมา
ประทับใจบ้านคุณป้ามากๆเลย บ๊ายบายค่ะ